เอาละครับเข้าสู่การแข่งขัน Moto จี พี ยี่สิบสี่ นะครับ ผู้ที่ออกกิจอันดับหนึ่งฟรานเชสโก บัญญายาอันดับสอง
The sky is cloudy, but the weather will hold up throughout the race.
มา วิกบิน ยาเรส อันดับที่สาม
The circuit should remain dry.
บาสเตียนิ นีนี่ครับ
The temperature will help consumption levels, with many riders discarding soft tyres and
โฉมหน้าของฟ รานเชสโก บัญญายานะครับ ได้กิจสตาร์ทอันดับที่หนึ่งเลย ไปครับ เริ่มการแข่งขันเลยครับ เรา ใช้เป็นตัวละครเปโดอาคอส
The lights are about to go out. Pecco Bagnaia is starting on the front row thanks to the pole position taken yesterday.
ตาครับ บรรยากาศที่สนามช้างจังหวัด บุรีรัมย์ตอนนี้ก็
All hell will break loose in a few moments.
ฟ้าครึ้มๆ ครับ ครึ้มๆหน่อย เอาละครับ เตรียมตัวที่จะออกตัวครับ ไฟแดงติดแล้วครับ แล้วก็ไฟแดงดับไปแล้วครับ โอ้โหมาครับ โค้งหนึ่งครับ มีใครล้มหรือเปล่า ยังไม่มีใครล้มครับสำหรับโค้งหนึ่งตรงนี้ โอ้โห เราขึ้นมาอันดับได้ที่สิบหกแล้วครับ อ้าว มีคนออกจากการแข่งขันไปนะครับ เมื่อกี้นี้ โอ้ย แถวหน้านี่ครับ เพียบเพียบ โค้งสามครับ โอ้ย แปะตูดไปนิดนึงครับ เมื่อสักครู่นี้ ไปครับ ความเร็ว สามร้อย โอ้โห เกือบเกือบสามร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับ ผ่านโค้งสี่มาครับ กำลังจะเข้าสู่โค้งที่ห้า เปิดไปครับ เอาครับ ได้มาอีกหนึ่งอันดับหรือเปล่า ไม่ได้ครับ เข้าชิดในเกินครับ มาครับ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ อีกหนึ่งอันดับ ตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จวนเมีย แซงได้หรือเปล่าครับ แปะในเข้าไป โอ้ย ขึ้นเป็กไปเลยครับ สาโก้อยู่ด้านหน้าของเราเป็นเป้าหมายถัดไป ตบใน โอ้ track limit ไปหนึ่งทีครับ โดนคำเตือนหรือเปล่า ยังไม่โดนคำเตือนถ้าคำเตือนยังไม่ขึ้นครับ โค้งสิบสองครับ นี่เขาเรียกว่าโค้งวัดใจครับ ไปครับ เข้าสู่ทางตรงอีกหนึ่งทีครับ ขึ้นมาอันดับที่แปดเป็นที่เรียบร้อย ฟาบิโอ โมบิลิลี่หรือเปล่าเนี่ยไออันดับที่เจ็ดนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ ทีมเดียวกับมาตินครับ ตอนนี้นะครับผู้นำอันดับที่หนึ่งอยู่ก็คือฟรานเชสโกบัญญายานะครับ อันดับที่สองอ้าว มีอันดับเปลี่ยนแปลงครับด้านหน้า อ้าว ใครบานออกไปครับ ใครบานออกออกไป ฟรานเชสโกบัญญายาล้มครับ ฟรานเชสโกบัญญายาออกจากการแข่งขัน จะสามารถลุกขึ้นมาขี่ต่อได้หรือเปล่าครับ ยังไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ขยับ เราขยับมาอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วนะครับ จากที่ฟรานเชสโกบัญญายาเมื่อสักครู่นี้ล้มไปครับ ไปครับ ไปต่อครับ โอ้ย ทางในกลุ่มหน้านี่ขี่เร็วกันมากเลยครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับไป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 ครับไปต่อครับ อุ้ยบานบานไม่ล้มก็ดีแล้วอือหือตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่ห้าแล้วครับ อันดับที่ห้า ด้านหน้าของเราครับเป็นแบรดบินเดอร์ อันดับที่สามเป็นมาวิกบินยาเรส อันดับที่สองเป็นบาสเซนินี และอันดับที่หนึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นมาตินครับ เอาละครับเข้าสู่โค้งสิบสองกำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายมาลุ้นกันครับว่าเราจะสามารถ เอาอันดับเท่าไหร่มาได้เราจะสามารถได้โพเดียมได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ ไปครับไปต่อครับขึ้นมาอันดับที่สามครับเราได้โพเดียมอย่างแน่นอนครับโอ้ยบาสเซนินี่โคตรแรงเลยครับ มาตินก็แรงครับ อ้าวมาตินบานออกไปครับ เราขึ้นมาได้เปล่าโอ้มาตินยอมไหมครับมาตินเอารถกลับมาได้มาตินล่วงมาเป็นที่สองแล้วครับ ส่วนเปโดรคอสตาของเราตอนนี้อยู่อันดับที่สามครับ ดูดดูดเข้าไปดูดเข้าไปโอ้ยยกลึกอ้าวมีการปะทะกันด้านหน้าครับก็เสร็จแล้วสิครับทีนี้เอาขึ้นมาอันดับที่สองแล้วครับ แล้วก็เรายังเหลืออยู่อีกหนึ่งอันดับครับเป็นการแย่งชิงอันดับที่หนึ่ง ไปครับโอ้โห ได้หรือเปล่าครับอันดับหนึ่ง พับในพับใน อุ้ยสะบัดครับสะบัด ไปครับไปครับแปะในแปะในพอหรือเปล่างั้นก็แซงนอกเลยแล้วกันแซงนอกพอพอไหม แล้วก็แปะในครับแปะในครับเหลืออีกแค่สองโค้งสองโค้งสุดท้ายเอาขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้ครับสำหรับเปโดรคอสตาแล้วกำลังจะเข้าสู่โค้งสิบสองครับ โค้งสิบสอง ยังไงครับ ตามทันหรือเปล่าโอ้ไม่ทันครับยกล้อเข้าเส้นชัยไปเลย โอ้โห เปโดรอคอสตาครับ มา เฉือน
While we wait for the cameras to take us to the Parc Ferme to meet the stars of the race,
สองโค้งสุดท้าย ครับอือหื อแล้วเวลา best lap ก็เป็นของเรา
let's take a quick look at the final MotoGP
ด้วยครับ มาดูอันดับอื่นๆครับ
ranking.
หลังอันดับที่สิบสองลงมานี่ ก็ตามนี้เลยครับ ไม่จบการแข่งขันกี่คันครับเนี่ยอ๋อสามารถลุกขึ้นมาต่อได้ครับนี่ เห็นไหมครับ โอเคไปครับไปรับโพเดียมกันเลย ครับ
We're back from Parc Ferme.
นี่ครับทีมงานเดินมาดีใจกับเปโดอาคอสตาเด็กหนุ่ม อายุน้อยที่สุดใน MotoGP ณเวลานี้ครับ นี่ทีมงานครับทีมงาน นี่ขึ้นมาแล้วครับอันดับที่หนึ่งสำหรับเปโดอาคอสตามาตินที่สองบาสเตดินีที่สามส่วนฟาเชโกบัญญายาครับ ล้มไปนั่นเอง เย้ จบไปแล้วนะครับสำหรับที่สนามช้าง International Circuit ของบ้านเราประเทศไทยครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ